ไปลูกไปเอาไปให้คุณลุงนะคะ ระวังนะ
หมู่บ้านเรานี่เย็นดีนะ
ร้อนอ่ะ
ได้แล้วเหรอ ขอบใจนะแหมขยันจังเลย
นี่ลุงผู้ใหญ่ นอกจากขยันแล้วยังเรียนเก่งอีกนะ
เนี่ยเลย
จริง
อ่ะเดี๋ยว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 ฟังก่อนไอเรียนเก่งเนี่ยฉันไม่เถียงหรอกนะแต่นี่ทุกคนรู้ไหมไปโรงเรียนวันแรก
ทำไม
ก็ทำฉันหน้าแตกซะแล้ว
ทำยังไงอ่ะ
คุณครูถามว่าคุณแม่มีอาชีพอะไรหนูตอบว่าไงลูก
คุณแม่เปิดร้านกาแฟค่ะ
แม่เก่งแล้วคุณครูถามว่าคุณพ่อมีอาชีพอะไรหนูตอบว่าไงลูก
แล้วแต่คุณแม่จะสั่งค่ะ
เช่นอะไรคะลูก
เช่น กวาดบ้านถูบ้านล้างจานซักผ้าแล้วหนูก็เลยไม่รู้ว่าคุณพ่อทำอาชีพอะไร
เป็นยังไงล่ะหน้าแตกไหมล่ะแตกไหมหมอไม่รับเย็บ นี่
เออ
ว้ายโอ้ยโอ้โหนี่ทำไมกาแฟมันขมไปเหรอ
ไม่ใช่ตกใจมันนะสิอะไรวะเนี่ย
ตายลืมบอกทุกคนไป
โอ้โหใช้ตัวเองว่าตาย
ว่าเย็นนี้เนี่ยน้องโบเนี่ยเขาจะมาพาพวกเราไปเลี้ยง
เฮ้ยมันแต่งงานเหรอ
ไม่ใช่ฉลองไงที่ถูกรางวัลครับ
ลาป่าลาป่ากินของฟรี
จริงๆค่ะก็ตอนนี้นางโบมันเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินอยู่เดี๋ยวสักพักคงกลับมาล่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์
เมียโทรตามเลยสิท่า
ไม่ใช่เดี๋ยวดูก่อนสิ
โอ้โห
น้องโบน้องโบโบ
ดูอุ้ยถ้าทำได้เงินเยอะเอาเลยเลย
ฮัลโหล
แหน่มีมาก
เอ๊ะทำไมไม่พูดอ่ะ
เอาก็ไม่กดรับเอ้า
เอาผิดด้านถูกด้านแล้วผิดด้านก็ด้านนี้อะสิ
ชื่ออะไรเด็ก
ไม่ใช่ไม่ใช่ด้านอะไรด้านนี้
เออ
เออลุงผู้ใหญ่เนี่ยหนูมาถึงไอ้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วอะ
เออใช่ใช่ว่าไงไปขึ้นรางวัลมาแล้วเหรอ
โอ้ลุงทำไมมันปิดเร็วจังเลยอะเนี่ยหนูมาถึงเที่ยงกว่าเองอะว่าจะเอาไอ้ลอตเตอรี่มาขึ้นเงินน่ะ
ไปถูกที่หรือเปล่า
ตรงลาดดำเนินน่ะทำไมเขาปิดเร็วนักล่ะ
โถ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 ไอ้โบเอ้ยไม่รู้เหรอว่าเขาย้ายที่ทำการไปที่ใหม่แล้วไปอยู่ที่สนามบินน้ำนู่นสถานที่กว้างขวางโอโถงแอร์เย็นสบาย
ฮะ ย้ายแล้วเหรอ
ทำไมต้องเสียงสูงกับคาดด้วยเรา
แล้วทำไมลุงไม่บอกหนูเล่า
เออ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 เน่นุ่ม
จ๊ะ
เอาช่วยบอกทางไปไอ้สำนักงานสลากที่ใหม่หน่อยที่สนามบินน้ำ
ตอนนี้มันอยู่ไหนเนี่ย
มารออยู่ที่ไอ้เนี่ยลาดดำเนิน
ได้จ้ะลุงผู้ใหญ่
โอ้โหเดี๋ยวก็โดดเตะสองขาเลย
แหม
ฮัลโหลพี่โบจ๊ะนี่นุ่มเองนะจ๊ะ
ฉันถามแกหน่อยสิไอ้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ใหม่เนี่ย มันย้ายไปอยู่ตรงไหนวะแก
โหพี่โบไปง่ายนิดเดียวเองแค่นั่งรถเมล์สายหกสิบเก้านะจ๊ะนั่งจากอนุสาวรีย์ ถึงสนามบินน้ำนะจ๊ะพี่และผ่านหน้าสำนักงานสลากเลย
เฮ้ยเดี๋ยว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 บอกช่วยบอกมันหน่อยบอกว่าถ้าข้องใจไงนะให้โทรโทรศัพท์ไปถามได้เลยศูนย์ สอง ห้า สอง แปด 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 แปดไปบอกว่า
ฮัลโหลเบล
ธรรมดาก็ได้หน้าน่ะ
ก็เพื่อนกันก็รักกันเบลนี่เบียร์เองนะเออพอดีลุงผู้ใหญ่แกฝากบอกโทรไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด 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 แปด
อ๋อเออเข้าใจ โอเค thank you นะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เบียร์ลุงผู้ใหญ่อยู่ตรงนั้นหรือเปล่าอ่ะ <laughs> ฉันฝากอะไรแกอย่างสิ แกช่วยจุ๊บลุงผู้ใหญ่หน่อยได้ไหมอ่ะ จุ๊บปะแกจุ๊บเนี่ยจุ๊บ อีกยะ
เออนี่แล้วมันมีรถเมล์ไปได้หลายสายนะนี่หรือไม่งั้นนี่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 สอบถามรายละเอียดกดเข้าไปในเว็บไซต์เลยนี่ที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท จี แอล โอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นี่ นี่ถึงเลยอ่ะบอกเข้าไป
อ่ะวางไปแล้ว
โอ้ยนี่นี่
แต่ว่า
ปะโถ
แต่โบเขาฝากบอกมา
อ๋อฝากขอบใจไม่ต้องไม่เป็นไรแล้วพวกกันแหมดูแลกันได้
เปล่า เขาฝากจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ให้แกได้จุ๊บแทน
แม่แล้ว
จะบ้าแล้วเดี๋ยวก็ฟ้าผ่าแล้ว
เดี๋ยวสิก็รับปากเพื่อนไว้แล้วว่าเดี๋ยวเสียคนเดี๋ยวเสียเพื่อนด้วย
กูตายตายฉันจะเสียคนจะเสียแก่เลยล่ะ
โอ้ ก็มังกรจะเพิ่งไปไหนสิ
นี่ฉันแก่ก็จริงแต่เลือกนะเว้ย อ้าวแล้วมันไม่ตามมาล่ะ
อ้าวเอ้ากระเทยฟุกได้เฉยเอาไปสิ ที่รัก
เฮ้ยพูดเล่น